ลูกพี่ครับ
อะไรกระท่อม
วันนี้มี10นิ้วตัวใหม่มานะครับ
อีกแล้วมาอีกแล้ว
ตัวนี้ก็10นิ้วเก่าแล้วมันต่างกันยังไงครับสองตัวนี้
10 นิ้วใหม่ไหมแล้วเหรอ
ครับ
โอ้โหพัฒนาต่อเนื่องจริงนะลูกพี่เนี่ย
ครับ
ทำแทบไม่ทันตอนเนี้ยอันนี้เป็น10 นิ้วตัวเก่าที่ตัวเราขายอยู่ตลอดคือตัวนี้กระท่อมคือตัวเนี้ย
ครับ
บางคนก็ว่าไม่ชอบงานไม่อัดบางคนก็ว่าชอบไม่ชอบตะแกรงปั๊มอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เลยพัฒนาเป็นตัวที่มีความสวยงามขึ้นอีกแต่ทางด้านเสียงมันก็แตกต่างกันนะกระท่อมอันนี้ก็ได้โทนที่
ครับ
ลูกทุ่งอันนี้โทนลูกกรุงโคแนวกันสำหรับ2รุ่นนี้ถือว่าเสียงแตกต่างกันมากอันนี้เราก็พัฒนาอีกอย่างรุ่นนี้ลูกค้าเปิดมันๆแบบ
อืม
ต่อเนื่องตุ๊บตับตับ
ครับ
แบตหมดซะแล้ว ไม่ไหว
ครับ
พอชาร์จแบตด้วยเปิดด้วยเปิดแรงก็ไม่ได้อีกไม่ดั่งใจอีกทีนี้เราเลยพัฒนาเป็นรุ่นนี้รุ่นนี้ก็เป็นตัว 2 in 1 สามารถเสียบไฟ210เปิดได้ตลอดไม่มีแบตหมด
อ๋อนี่ก็คือข้อพิเศษของมันใช่ไหมครับ
ใช่ความพิเศษมันคือต้องการความต่อเนื่องของลูกค้าลูกค้าบ่นมากว่าลูกพี่แบตไม่ทนเลยโอ้โหจะมาทนเองกระท่อมเปิดแต่2 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น <laughs> ก็เลยมีพัฒนารุ่นใหม่มาคือตัวนี้ก็เป็นรุ่น 2 in 1 สามารถเสียบไฟได้เลย
ครับ
คือต่างรุ่นนี้ก็คือเวลาเราแบตหมดปุ๊บเราชาร์จแบตมันเติมแบตไม่ทัน
ครับ
แล้วก็ทำให้เราเร่งสุดไม่ได้เร่งปุ๊บก็ตัดปุ๊บตัดปุ๊บแต่เนี้ยทำแก้เกมมาคือ210เข้าโดยตรงเลยข้างในตู้ก็จะมี switching อีกหนึ่งตัวเพื่อแปลงไฟให้กับตัว power ของเราสำหรับตัวเนี้ยราคาก็จะเหลี่ยมกันหน่อยอย่างตัวเนี้ย
ครับ
8,900 ตัวนี้ก็ 10,900 เห็นไหมราคาเหลี่ยมกันมา 2,000 เพราะว่าจะมีเพิ่ม switching และอุปกรณ์ต่างๆอย่างมากมายแล้วก็ในเนี้ยแบตก็ตัวใหญ่กว่าตัวนี้อีก
ครับ อืม
เพราะว่าเซตลำโพงใหญ่ขึ้น
ครับ
ทีนี้การดีไซน์ออกแบบท่อมดูความขึงขันอย่างนี้ก็เหมือนตู้ PA มากขึ้นเห็นไหมตู้ PA มากขึ้นเห็นไหมน่ะแต่ตัวเนี้ยก็เหมือนตู้ลำโพงบ้านมากขึ้นแต่เราก็ใส่ตะแกรงปั๊มเพื่อ
ครับ อืม
ให้มีกลิ่นอายความเป็น PA ออกมาด้วย
ครับ
ในการออกแบบทีนี้2รุ่นเรามีการพัฒนาเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้กับรุ่นนี้สามารถใช้ mix อย่างนี้ได้ใช้ mix อย่างนี้ได้เพื่อลูกค้าต้องการพูดไมค์แล้วก็เสียบอย่างนี้ได้เลยโดยไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มไม่ต้องเสียบไฟนะครับสามารถเสียบผ่าน
ครับ ครับ
USB mix ตัวนี้มาก็เปิดได้เลยนี่แหละข้อดีของรุ่นนี้เนี่ยสมมติว่าลูกค้าต้องการแบบพูดไมค์ก็ซื้อ mix ตัวนี้ไปได้เลย
ครับ
2,500 บาทไม่ต้องเสียบไฟเพราะว่าในเนี้ยเรามีระบบ USB ในการเสียบไว้แล้วว่าเป็นรุ่นนี้รุ่นนี้เราก็เสียบตรงนี้เนี่ยเสียบตรงนี้
อืม ครับ
เสียบตรงนี้ก็สามารถออกไปหา mix ได้เลยเห็นไหมออกไปหา mix ได้เลยเนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ย ต่อละ mix ได้เลย รุ่นนี้ก็เหมือนกันครับก็ทำมาเหมือนกันทำไมถึงทำมาครับเพื่อต้องการให้ลูกค้าใช้งานแบบสะดวกสบาย
ครับ
โดยต้องมีปลั๊กไฟอะไรมากมาย mix อันนี้ก็สามารถเสียบตรงนี้เลยก็สามารถพูดไมค์ได้เลยสำหรับนี้ถือว่าสุดคุ้ม
อืม ครับ
ทีนี้ทางด้านดอกลำโพงมีความแตกต่างไหมดอกลำโพงก็จะแทบจะเหมือนกันกระท่อมไม่ว่าเป็นลำโพงเบสก็เป็น10 นิ้วเหมือนกันทั้ง2รุ่นเสียงกลางอันนี้อาจจะใหญ่ขึ้นหน่อยเสียงกลางนี่ก็เป็นตัว4 นิ้ว2 ดอกแล้วก็มีแหลมเล็กอีก2
ครับ
ดอกสลับตัวเนี้ยส่วนตัวเนี้ยเสียงกลาง3 นิ้ว4 ดอกสลับตัวเนี้ยแล้วก็มีแหลม2 ดอกจะต่างกันที่ดอกอันนี้ดอก4
อืม ครับ
นิ้ว2 ดอกอันนี้ดอก3 นิ้ว4 ดอก
เสียงก็ออกไปคนละโทนเลยใช่ไหมครับ
จะต่างกันตรงนี้ คือคนละโทนเนี่ยอันนี้โทนแบบลูกทุ่งลูกทุ่งแบบดุดันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ครับ
ตัวนี้ก็โทนแบบลูกกรุงได้ความใสความหวานความนิ่มของเบสมาก็แลกกันก็เหมือนกับตู้กระท่อมเนี่ยตู้อย่างอันนี้ก็
อืม ครับ
รู้สึกบึกบึนเข้มแข็งแรงอันนี้ก็ หวานช้อยเนี่ยแบบหนังกระท่อมนี่ความแตกต่างก็จะประมาณนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าต้องการใช้กระท่อมต้องการความดุดุล
บึกบึน
ต้องการความบุกบึนหรือฟังเพลงแค่แบบปกติไม่ต้องการ220ก็ตัวนี้ก็พอแล้ว
ครับ
8,900 ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน treble mix ตัวนี้ด้วยพร้อมไมค์อย่างนี้กระท่อมเนี่ย 11,400 บาทเท่านั้นส่งฟรีถึงหน้าบ้านสำหรับตัวเนี้ย
อืมครับ
ส่วนตัวเนี้ย 10,900 บาทไม่รวมไมค์ซื้อไมค์เพิ่มเป็นต่างหากอีกหนึ่งชุดเหมือนกัน ราคาสูงขึ้นเสียงก็มาตรฐานขึ้นพอควรพร้อมด้วยระบบไฟ 2 in 1 210 ก็ได้ไฟแบบก็ได้จบในตัวเดียว
ครับผมอยากฟังเสียงดูแล้วครับสองตัวนี้
ไปเปิดเลยกระท่อม
ลงหากำงอถึงหูมาก่อนว่าน้องมีผัว ได้ฟังคำเว้าแล้วน้องอยากหัวไอว่าถอนตัวคือสิบ่ทัน ไอหูก็นาว่าน้องกะโลงหักไอคือกัน หัวใจสะเทือน แขนขาจนสั่นเมื่อไอนั้นส่งสายตามา อยากเข้าไปหาย่านคนเขาด่าว่าน้องนั้นสัว คนเขาสิเว้าว่านอกใจผัว ก็กลายสัว คือคิดเอาไว้ ย้อน
ไปทีนี้เรามาฟังเสียงไมค์ตัวนี้ครับผมครับทดสอบทดสอบทดสอบ ได้ความสดความชัดบทเพราะว่าตัวนี้ถือว่าได้ดีมากลำโพงก็เป็นเกรดดีทั้งหมดว่าเป็นเสียงกลางเสียงแหลมครับมาครบทุกอย่างทดสอบทดสอบทีนี้จะขยับรุ่นมาอีกหนึ่งรุ่นครับผม ไปทีนี้ขยับไปอีกหนึ่งรุ่นครับตัวนี้เป็นดอก4นิ้วครับก็ได้ความกว้างของเสียงขึ้นไปอีกความไกลของเสียงขึ้นไปอีกหนึ่งรุ่นครับที่แนะนำครับตัวนี้ 10,900 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านตัวนี้ 8,900 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านเหมือนกันครับผมใครอยากได้ mix เพิ่มพูดมาอย่างเงี้ยเพิ่มเงินอีกแค่ 2,500 บาทก็สามารถได้ mix ไปพูดมาอย่างนี้ได้เลยครับผม